ยินดีต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือก สาขาหน่วยงานสถานศึกษา ประเภท สกร ระดับตำบลดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองกุง ตั้งอยู่ที่บ้านหนองกุงหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลหนองกุง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม เป็นสถานศึกษาในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแกดำ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม ภายใต้การบริหารงานโดย นายพรทวีเกตบุตตา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแกดำ บุคลากร สกร ระดับตำบลหนองกุง ประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวนวพร สีทองสา ครูศูนย์การเรียนรู้ สอง นางสาวกุลวดีโยธามาศ ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน มีบทบาทหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และ สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ตอนที่ สอง ข้อมูลการประเมิน ด้านที่ หนึ่ง การบริหารจัดการ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองกุง มีอาคารสภาพเหมาะสม เป็นเอกเทศ มีความมั่นคง แข็งแรง และปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ทั้งภายในและภายนอก มีพื้นที่ใช้สอยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เพียงพอ มีสถานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ประชาชนสามารถเข้ามาใช้บริการได้สะดวก มีสื่อการสอน และอุปกรณ์ที่เหมาะสม น่าสนใจ และทันสมัย ด้านที่ สอง การจัดการเรียนรู้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองกุง มีแผนการจัดการร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอแกดำ ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน มีการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน มุมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน และ คิว อาร์ Code แค่สแกนก็รู้ได้ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สกร ระดับตำบลหนองกุง มีการประชาคมสำรวจความต้องการของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมอาชีพกลุ่มสนใจหลักสูตร สาม ชั่วโมง จำนวน หก กลุ่ม ให้กับประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจสมัครเรียน ในรูปแบบ Learn to Earn ประกอบด้วย วิชาการทำพวงมาลัยจากผ้าขาวม้า วิชาการทำแซนด์วิชเพื่อสุขภาพ และวิชาการทำพรมเช็ดเท้าจากห่วงผ้ายืด การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีผู้เรียนครบตามที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด มีแผนการเรียนรู้ การพบกลุ่ม มีการประชาสัมพันธ์รับสมัครผู้เรียน มีสื่อประกอบการเรียนที่ทันสมัย กิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วน การขับเคลื่อนงานจิตอาสา โครงการระบบช่วยเหลือผู้เรียน เอ็ม เค Care การจัดการเรียนการสอน โดยใช้โครงงานเป็นฐาน โครงการส่งเสริมประชาธิปไตย สสปชต.
โครงการหนึ่งครูหนึ่งนวัตกรรม โครงการ ไลน์ โอ เอ ในการช่วยเหลือผู้เรียน ด้านที่ สาม การมีส่วนร่วม สกรระดับตำบลหนองกุง มีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมสกรเช่น การประชาสัมพันธ์รับสมัครเรียน การร่วมเป็นเกียรติในโครงการต่างๆ ชุมชนมีส่วนร่วมในการวางแผนพัฒนาสกรระดับตำบล ด้านอาคารสถานที่ และมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสกร การเชื่อมโยงภาคีเครือข่ายการเรียนรู้ในตำบลและต่างตำบล สกรระดับตำบลหนองกุง มีการสำรวจ รวบรวมแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญา ประชาสัมพันธ์เผยแพร่แหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ด้านที่ สี่ การติดตามประเมินผลและรายงานผล สกรระดับตำบลหนองกุง มีแผนติดตามผล สรุปผล และรายงานผล มีการสอบถามความพึงพอใจของผู้รับบริการ สกรระดับตำบลหนองกุง มีกระบวนการรวบรวมที่หลากหลาย ตอนที่ สาม ผลงานที่ประสบผลสำเร็จ สกรระดับตำบลหนองกุง ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การประกวดบ้านหนังสือชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประเมินศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล Smart Learning Space สข้อมูลการประเมิน ด้านที่ หนึ่ง Smart People ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ดิจิทัล ทักษะชีวิต และเรียนรู้ด้วยตนเอง ผู้เรียนสกรระดับตำบลหนองกุง มีทักษะในการเรียนรู้ดิจิทัล ทักษะชีวิต และการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยสังเกตจากการเข้าร่วมกิจกรรม พัฒนาทักษะต่างๆ ที่จัดขึ้นทั้งในรูปแบบการอบรม การทำกิจกรรม หรือโครงการส่งเสริมทักษะชีวิต ผู้เรียนสามารถแสดงออกถึงความสามารถ การคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจ และการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม มีแบบประเมินผลความพึงพอใจต่อการใช้บริการ รวมถึงแบบอย่างที่ดี เช่น นายวิศวะปัทมา ที่ได้รับเกียรติบัตรจากการเข้าร่วมกิจกรรม ด้านที่ สอง Smart Technology การใช้เทคโนโลยีสนับสนุนการเรียนรู้ สกรระดับตำบลหนองกุง มีอุปกรณ์เทคโนโลยี เช่น คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต มีการใช้เทคโนโลยีมาใช้สนับสนุนการเรียนรู้อย่างหลากหลายและมีประสิทธิภาพ เช่น การสอนออนไลน์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ห้องเรียนออนไลน์ การใช้ระบบ แอล เอ็ม เอส คิว อาร์ Code E-book เพื่อเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning การเรียนรู้เชิงรุก ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น เกมการศึกษา การพัฒนาและเผยแพร่สื่อการเรียนรู้ ในรูปแบบ เอ อาร์ ช่วยสอน ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนเข้าถึงเนื้อหาได้อย่างสะดวกและหลากหลาย มีนวัตกรรมการสอนเรื่อง การโต้ตอบทางโทรศัพท์ วิชาภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ผ่านแอปพลิเคชัน Kahoot และนวัตกรรมการสอน เรียนรำไม่จำเจ ด้วยโดมิโนท่ารำในรายวิชาศิลปศึกษา ทุกเทคโนโลยีล้วนสนับสนุนการเรียนรู้แบบ Active Learning อย่างแท้จริง ด้านที่ สาม Smart Environment พื้นที่การเรียนรู้ยืดหยุ่น สะอาด ปลอดภัย ทันสมัย และน่าสนใจ สกรระดับตำบลหนองกุง มีการจัดพื้นที่สะอาด ปลอดภัย และน่าสนใจ โดยมีการพัฒนาพื้นที่เรียนรู้ที่หลากหลาย มีพื้นที่ที่เป็นจุดเชื่อมโยงกับชุมชน ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ยึดหลัก ห้า ส และพร้อมให้บริการพื้นที่อ่านหนังสือ และพบกลุ่มเรียนรู้ในบรรยากาศที่เอื้อต่อการพัฒนา ด้านที่ สี่ Smart Content เนื้อหาการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ทันสมัย และเชื่อมโยงท้องถิ่น สกรระดับตำบลหนองกุง มีการจัดเนื้อหาสื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ทันสมัย และเชื่อมโยงกับท้องถิ่นอย่างชัดเจน โดยเนื้อหาครอบคลุมทั้งท้องถิ่น ชีวิตจริง และโลกปัจจุบัน มีการใช้หลักสูตรหรือสื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทชุมชน และส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกับชุมชนผ่านกิจกรรมต่างๆ ด้านที่ ห้า Smart Partnership and Innovation ภาคีเครือข่าย ร่วมมือ และมีนวัตกรรมใช้ได้จริง สกรระดับตำบลหนองกุง ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุง โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลหนองกุง หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนากิจกรรมนวัตกรรมต่างๆ เช่น การทำยาหม่อง การทำพวงมาลัยจากผ้าขาวม้า โครงการ Learn to Earn รวมถึงการร่วมกิจกรรมหมู่บ้านเข้มแข็ง และโครงการวัด ประชารัฐ สร้างสุข โดยมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู อย่างเป็นทางการ สกรระดับตำบลหนองกุง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ